อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก็พี่นั้นอยากจะว่าพี่นั้นอยากจะว่าเข้าไปเอาหัวใจ พี่นั้นอยากจะว่าไอจีเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่าเฟซบุ๊กเลยก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่า ตอกเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่า กินแล้วก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่าไปสูงใกล้ใกล้ พี่นั้นอยากจะว่าไปเปิดสิงหัวใจและถ้าหากพี่ได้ว่าจะดีต่อใจ และถ้าหากพี่ได้ว่ามันจะดีต่อใจหากพี่ได้ว่าจะดีต่อกายหากพี่ได้ว่าจะเข้าไป featuring เธอได้โปรดเธอนะน้องน้องให้พี่ได้คล้องให้พี่ได้ร้องเพลงให้ฟังในตอนน้องนอนให้ฟังในตอนที่น้องตื่นบอกมันไปไม่ให้น้องอดตายว่าไปหาน้องแล้วมีแต่ความผ่อนคลายก็เลยไปไปไปเลยไปเตือนชวนตายมองไปที่ไหนไม่รู้แต่มาทะลุที่อกซ้ายว่าไปกันเธอไม่ให้ใครจู่โจมไม่พี่ดาวใส่พี่ดาวก็เลิกจู่โจมว่าก็คอมาแอบดีถูกโบแล้วก็มีโปรตีนไว้ให้น้องสูดดม Because I am miss you ถ้าไม่เชื่อลองคลิกดูพี่ไม่ไหวมันคลิกดูแล้วน้องลองเข้าไปคิดดูถ้าพี่ว่ามันบิสกิตน้องลองยึดมาชิดอีกแล้วไอ้พวกที่มันทิ้งน้องอยากให้น้องได้ลองก็พี่นั้นอยากจะว่า พี่นั้นอยากจะว่าเข้าไปเอาหัวใจ พี่นั้นอยากจะว่าไอจีเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่าเฟซบุ๊กเลยก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่า ตกเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่า กินแล้วก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่าไปสูงใกล้ใกล้ พี่นั้นอยากจะว่าไปเปิดสิงหัวใจและถ้าหากพี่ได้ว่าแล้วมันจะดีต่อใจ และ ถ้าหากพี่ได้ว่ามันจะดีต่อใจหากพี่ได้ว่ามันจะดีต่อกายหากพี่ได้ว่าพี่จะเข้าไป featuring เธอได้โปรดเธอนะน้องน้องให้พี่ได้คลองให้พี่ได้ร้องเพลงให้ฟังในตอนน้องนอนให้ฟังในตอนที่น้องตื่นว่าเงินไปไม่ให้น้องอดตายว่าไปหาน้องให้มีแต่ความผ่อนคลายก็เลยไม่ไม่ได้ก็เลยไปเกินชนตายมองไปที่ไหนไม่รู้แต่มันทะลุที่อกซ้ายว่าไปไกลแต่ไม่ให้ใครอยู่โจมไม่มีดาวแต่มีแต่พลเลือจู่โจมว่าคอมา I'm ready to go แล้วก็มีโปรเกียนไว้ให้น้องสูดดม Because I am miss you ถ้าไม่เชื่อลองคลิกดูพี่ไม่ไหวมันคลิกดูแล้วน้องลองกลับไปคิดดูถ้าพี่ว่ามันบิสกิตน้องลองหยิบมาชิดอีกแล้วไอ้พวกที่มันทิ้งน้องอยากให้ลองไปตรงก็พี่นั้นอยากจะว่าพี่นั้นอยากจะว่าเข้าไปเอาหัวใจ พี่นั้นอยากจะว่าไอจีเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่าเฟซบุ๊กเลยก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่าติ๊กต็อกเลยได้ไหม พี่นั้นอยากจะว่า อินแล้วก่อนใคร พี่นั้นอยากจะว่าไปสูงไกลไกล พี่นั้นอยากจะว่าไปเพื่อสิ่งหัวใจและถ้าพี่ได้ว่าแล้วมันจะดีต่อใจ